สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ
เจอกันอีกแล้วครับกับหงส์ผีสี
สีเดียวกั
เดียวก
เดียวกันั
น
น เอาเซ
ชื่นมื่นชื่นมื่น
วันนี้เราชนะเราก็ต้องจัดเต็มเป็นธรรมดา
ขอ ขอขอโทษนะคะ อะ
ชนะเหมือนกัน
อะไรก้อนอะไรบนหัวคะพี่ปอ
อันนี้เขาเรียกว่าผมทรง legend นะครับผม
อ๋อนี่พ่อ
อ๋
ก็
พ่อลูกคู่
เขาเรียกไอ้นี่
อ
นี้เขามาด้วยกัน
เขาเรียกหอย
อืม
เหรอคะ
อันเนี้ย
ผมทรงผมทรงเลเจนด์
ก้นหอย
อ๋
มันเหมือนการ์ตูน
ผมทรงเลเจนด์
อ
ญี่ปุ่นเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง
คูบาบาร่าไงคนเก่งทะลุโลกอ่ะคนเก่งพระประธาน
ถึงว่าหายไปในห้องน้ำนานสองนานนี่ไม่ใช่อะไรนะแตง
นี่รออัดอยู่
ไม่ไปตัดผมเลยนี่ตัดผมเลยเนี่ย
เออ อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
ตัดผมเลย
ตัดเสมือนใช่
จ้
เราฉลอ
เดี๋ยว
า
งที่แมนยูชนะอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในฤดูกาลฤดูกาลนี้
โอ้โห จะบอกว่า
ไปชนะจ่าฝูงด้วยจังหวะนี้
พี่ปอไม่เท่าไหร่ตัดภาพไปที่นาติงไม่คิดว่าพ่อจะเอากับเขาด้วย
ณจุดจุดนี้นะฮะ
อันนี้เฟลไลนี่ไงวันนั้นก็เล่นดี
โอ้เล่นดีมาก
ขอโทษนะคะเฟลไลนี่หรือว่าดาวิดลุย
เฟลไลนี่ครับเฟลไล
เออ
หัวเหมือน
คุมแดน
นี่
กันอะ
กลางได้หมด
อ่า
เออ
คุมคุมแดนกลาง
อ่ะ
อ่ะ
คือตอนจัดตัวเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมูรินโญ่ปล่อยว่ะ
อ่ะถามก่อนอ่ะพอปล่อย
อ่ะสรุปกันก่อนเลยนะฮะก็
ดูแล้ว
อ่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะทีมอย่างเวสต์บรอมวิช
อ่า เวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่
บ้านใครนะ
บันเวสบอมวิด
บ้านเวสต์บรอมที่ฮอลทอนอ่า
อ่า นะครับก็ไปเฉือนได้ หนึ่งศูนย์ จาก
แต่เกมสนุกมากนะ
จากการโขก จ่อๆของ
ฟิมิโน
ฟิมิโน่
ใช
ไม่เขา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 เสยมาเขาเสย
่
อ่าก็โขกจ่อ
มา
อ่า
อยู่ดีส่วนแมนยู
เสยโดยใครรู้ป่ะ
เสยโดยลูคัสเลวา
ลูคัสอื
ใช่ assist โดยลูคัสเลวานะ
เป็น
ม
คะเออ
บราซิล connection
อ่ะพูด
ส่วน
เออ
พูดผลให้จบก่อนแต่อยากอยากพูดไอ้เกมนี้
ส่วนแมนยูนะฮะก็สามารถ เอาชนะปราบเชลซีได้อย่างอยู่หมัด
ยิ่งใหญ่นะ
พาดหัวข่าวใหญ่มากพูดเลย
ยิ่งใหญ่มากจ้
อยู่หมัด
มา
า
จริงๆชนิดที่ว่าเชลซีไม่มีโอกาสยิงเลยตรงกรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียว
คือ ใช่ไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบ
ประกาศหาคนหาย
สอง
เลย
เลยอะ
ศูนย์ ด้วยกันวันนี้เราจะ
อ่า
เดี๋ยวกัน
มารีวิวหลังเกมกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง
รีวิวลิเวอร์พูลก่อนกันแล้วกัน
โอเค
ก่อนแข่งเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นต่อสองไฟฟ้า
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ได้มองว่าเราเป็นต่อเลยค่ะสถิติในการเจอที่เดอะฮอว์ธอร์นเราไม่ดีเลย
อาทิตย์ที่แล้วเราให้เราให้ว่าอะไร
ให้จริงๆจริงๆให้เฉือนอืมให้เฉือน
เฉือนปะ เออ
โอ้ยเฉือนนี่ขนาดได้
ให้เฉือนไป
ก็เฉือนจริงๆอะ
ลูกยิงประตู
ก็เฉือนจริง
ประตูไม่อยู่
เป็นจังหวะที่เบนฟอส
โมเลโง่เหรอ
เป็นเอ้ยโมเรโนเป็นจังหวะที่เบนฟอสเตอร์เนี่ยออกมาคือเหมือนแบบออกมาเออขึ้นไปอยู่ข้างบน
อ๋อเหรอเหรอ ขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบลุ้นประตู
ไม่ลงแล้วลงไม่ทัน
เออแล้ว แล้วไอ้หมูเนี่ยมันก็แบบมามาจับเป็นบอลแรกไปเปลี่ยนตัวในตอนท้าย
อืม เอ็มเล่ชานเคืองอะ เมื่อวานวิ่งคู่กันมา
เออ คือลูกยิงอย่างนั้นน่ะพี่ปอถามจริงๆพี่เห็นอย่างเงี้ยเอาไงสมมติเป็นทีมพี่อ่ะ
ยิงให้ออกยากกว่า
ยิงอย่างเงี้ยคือยังไงแค่แค่ส่งบอลได้เข้ากรอบแค่นี้ครึ่งสนาม
อ่ะ ทำไมอ่ะต้องครึ่ง
พี่ปอสุด
มันไม่ใช่
สนามมันก็มีเฉกันบ้างลมพัดบ้าง
พี่ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรจะวิจารณ์เกี่ยวกับ
ค่ะ
จ้ะ
ฟอร์มของ
<laughs>
นักเตะ เกรด บี อย่างนี้
โอ้ ยช่วงนี้หญิงพยองนิดนึงไม่ใช่หรอกคือเราจะบอกว่าจริงๆเนี่ยการยิงให้ตรงกรอบพี่ตุ๊กปิยพงษ์ได้พูดเอาไว้ว่าจริงๆ
เก้าสิบเก้าจุดเก้า
ใช่
เออ
คือแกบอกว่ามันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่นักเตะทุกคนมันต้องมีอยู่แล้ว
โปรดิวถามว่าฟุกหรือเปล่าคู่แมนยูกับเชลซีอ่ะ
เออ ฝา
เฮ้ยเอาลิเวอร์พูลก่อน
เอาเอาลิเวอร์พูลก่อนลิเวอร์พูลก่อนเอาลิเวอร์พูลก่อน
จะใจร้อนไปไหน
ก็
เห็นเขาชูป้าย
รูปรูปเกมเป็นยังไงคิดว่าสมควรจะชนะมากกว่านี้ไหมหรือ
ยุ้ย
สมควรชนะมากกว่า
ยังไง
สมควรชนะมากกว่านี้แต่ว่า
นี้ สมควรเพราะยิ่งโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเกมเนี่ย
มีลุ้นเยอะ
เออ
อะไรเวสต์บรอมจอจอยิงถ้าไม่ติดไอ้ระหว่างขา
มันก็มีจังหวะสวนกลับไ
เอ อใช
ถ้าไม่ติด่ลูกระหว่างขา
ง
ของซิมงมิโลเย่นั่นเองนะคะฟอร์มดีมากใช่
ไอ้นี่มันจะไอ้นี่มัน ตลกอ่ะเป็นประตูที่ตลกมากอ่ะ
นี่เป็น clean sheet นัดที่ห้าของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้แล้ว
ฟอร์มไม่ค่อยจะอยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่อืม
บทบทจะห่วยก็ห่วย
ค่ะ
ใช
แตกเลย
่
ใช่บทจะดีก็เหมือนผีสิงค่ะ
โอ้โหแล้วมันปาสิงห์อะตอนนี้
แล้วชัยชนะนัดนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ส่งผลให้พวกเขายังรักษาอันดับที่
อืม สามค่ะ
สามค่ะ
เอาไว้ต่อไปได้
แล้วก็ทวงอันดับจากแมนซีมานะคะเออ
ครับผม
นะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยแมนยูจริงๆว่ามีหลายเรื่องที่เราต้องคุยเลยแหละเพราะ
เออ เออ
อืม
ว่าทั้งในเรื่องแท็กติกแท็กติกเกมอะไรอย่างสำหรับลิเวอร์พูลส่วนตัวยุ้ยนะคะมันเป็นชัยชนะที่ที่เราใจจะวายนะคะเพราะว่าแบบลุ้นกันตัวโก่งมากแล้ว
ชิ
ไม่เห็นจะโกงเลย
ก็ มันเป็นอีกเกมนึงที่
ฟอร์มก็เป็นต่อ
ส่วนตัวยุ้ยว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นดีไม่ได้เล่นดีแบบลูก
ช่วงท้าย
ดีนะ
เกมไม่ได้สวยหรูอะไรเลยแต่ว่าเราได้ผลการแข่งขันเราต้องการซึ่งเราโอเคมากแค่นั้นเอง
อ๋อลูกหนึ่งลูกหนึ่งพอใจเหรอ
มีมิตรสหาย
โอ้ยลูกนึงก็สามแต้มค่ะ
มีมิตรสหายที่เป็นเพื่อน เพื่อนหง
ค่ะ
อ่า
มิตรสหายแฟนหงเขาบอกว่าเขาดีใจที่ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ประตูจากลูก
ค่ะ
set piece
เออ
เตะมุมอะไรเงี้ยเหรอไม่ค่อย
เพราะปกติเนี่ยไม่ค่อยได้
เราเสีย
ได้
ได้
ใช่เราเสียจากลูกเตะมุมเยอะสุดเราเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยคือจะได้
ได้ลูกโทษ ลูกโทษโยนเข้ามา
จะได้อย่างเงี้ยจากลิเวอร์พูลเยอะสุด
แต่จริงๆเมื่อคืนโอกาสที่จะยิงเนี่ยเยอะมากเลยนะมิลเนอร์ก็ลูกหนึ่งแล้ว
อืมอืมอืม
โอ้ย
อ่า
โมเลน
มีเนื้อหลายลูกจอจอ
เออ
ข้ามคาน
อ่า
โมเลโน
ก็ขอเรียนนะติงให้เข้ากับหนังที่กำลังเข้าโรงในตอนนี้นะคะเพราะ
ลูกนั้น
เรื่องอะไรครับผม
ว่า Fast แปดแต่ว่าโดมินิก
ทำไมครับ
โทเรโตเนี่ยเคยบอกไว้ตั้งแต่ใน Fast ภาคแรกๆว่าจะชนะหนึ่งนิ้วหรือจะชนะหนึ่งไมล์ชนะก็คือชนะ
ไม่ใช่
มันไม่สำคัญหรอกว่าจะชนะแค่นิ้วเดียวหรือว่าหนึ่งไมล์ ชนะก็คือชนะ ชนะก็คือชนะ
ค่ะเออแค่นั้นค่ะ
โอ้
อะไรเขาร่วมชีวิตร่วม
อยากพูดแค่นั้นนะ
อุ้ยเมื่อกี้นะติงซึ้ง
เออ
ค่ะ
มากเลยนะ
โถ
ค่ะ
แต่พูดจริงๆในเกลียดปากมึง <laughs> ติดปากติดคอ
นะ
เฮ้ยหนูดีใจจริงเป็นที่ฉิวเฉียดอ่ะ
ยังคงชนะและได้อันดับสามไปอยู่
ก็โอเคอ่ะ
แต่ทีอ่า
มาดูคู่เอกของ
อ่า
อ่ะฮะบิ๊กแมชบิ๊กแมช
สัปดาห์ที่ผ่านมา
เอาขออนุญาตคุยก่อนเห็นการจัดตัวถามแฟนแมนยูสองคนที่ปอกับนติงมองแล้วเป็นไงบ้างตอนแรกไม่ไม่มีรายชื่อสลาตันอิบราฮิโมวิชไม่มีเฮนริกมาคิทยานด้วย
ถูกต้องครับผม
อืม
นติง
แล้วส่วนตัวชอบนะ
อืมเพราะว่า
นติงมองโลกในแง่ดี
ว่า
ค่ะ
ว่าเพราะว่าไอ้สองตัวเนี่ยมันยังเป็นสำรองอยู่
เก็บไว้ ยูโรป้า จ้ะ
ก็เอาลงไปเหมือนเหมือนเหมือนบาสเกตบอลอ่ะ
อ่า
อืม
เวลาที่เขาเซตทีมลงไปอ่ะเฮ้ยทีมนี้พอลงไปวางแผนใกล้ๆจะหมดเวลาใช่ไหม
ค่ะ
เซตปั๊บเนี่ยเฮ้ยพอเห็นทีมอีกทีมหนึ่งฝั่งตรงข้าม
อ่า
มันเส้นนี้ก็จะได้เปลี่ยนตัวลงไปไง
อ
อื
ก็ก็
ม
ม
คิดอย่างนั้นมองโลกในแง่ดี
ค่ะพี่ปอ
ค่ะ
ขวัญกำลังใจ
ที่บอกว่าดีตอนนั้นคืออะไร
คือมองดูแล้วเนี่ยเอาบวกบอกกันตรงๆเลยคือ แท็กติกเนี้ยผมมั่นใจว่ามูรินโญ่เขาต้องการเอาเกมนี้แน่ๆแต่เขาจะพิชิตด้วยความเร็วของ
อ่า
สองคน
ความสดใหม่ของเจสซี่ลินการ์ด
ของ ของเด็กๆที่เขาวางไว้วางไว้
อ่ากับมาคัสแรชฟอร์ด
อืม
ดังนั้นถ้าการเอาสลาตันลงไปตั้งแต่นาทีแรกไม่แผนเนี้ยไม่ได้ผลเด็ดขาดหมากนี่วางไม่ได้ผลเลยเพราะว่าเขาต้องใช้ความเร็วของทั้งลินการ์ดแล้วก็
โอเค อ่าอ่าอ่า กับ counter
ไอ้แรด
คือ
attack ว่า
ฟอร์ด
ค่ะ
งั้นเถอะอ่า
สลาตันเนี่ยเป็นตัวที่ทางทุกทีมเขารู้ไงเขาจะมาประกบ
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่ามันเป็นเป้าที่ล่อง่ายๆ
อืม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร
ใช่ป่ะ
ผมพูดอยู่
เดี๋ยวก็เสริมไง
<laughs>
มันเสริมอะไรไม่ได้ยังไม่ไม่ไม่จบเลย
ก็เสริมอยู่ ก็กำลังเสริมอยู่ว่าเป็นเป้าที่เขาล่อล่อ
อ๋
เออ
ง่ายๆเพราะ
อ
ไม่
ฉะนั้นเนี่ยการเอาสองคนลงไปมัน
เหมือนมันแท็กติกซ้ำๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วถามว่าทำไมเฮนริกไม่กิทยานไม่เอาลง
อ่า
อ่ะ
ผมมองว่า ตำแหน่งของเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยตัวลินการ์ดเองเนี่ยจะ ส่งผลดีๆกับแท็กติกของมูรินโญ่ได้มากกว่า
อืม
อ๋อ
แผนนี้เนี่ยเขาวิเคราะห์กันมาแล้วมันเป็นแผนระดับที่ต้องถามว่ามูรินโญ่คิดได้ยังไงเขาวิเคราะห์มาแล้วมันคือแผนสอง
ว่า
สี่ สอง สอง
อ่ามันไม่ใช่สี่สี่สอง
สองสี่สองสอง
อ่ะมัน
ที่หลายคน
อ่ะ
ไม่ใช่สาม ห้าสองหรือมันไม่ใช่สาม
เข้าใจ อ่า
สี่ สามเลยมันเป็นสอง สี่ สอง สอง สองแรกคือคู่เซนเตอร์โลโฮกับไบยี่
อ่า
อืม
ใช่
รับหน้าที่ประกบเดียโก้คอสตา
อ่าฮะ
สี่ ซ้าย แอชลีย์ยังเล่น
อืม
ค่ะ
วิงแบ็กซ้ายเติมเติมขึ้นเติมลงหมด
อืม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 
อืม
ขวาเป็นวาเลนเซียขึ้นลงเหมือนกัน
อ่าฮะ
ค่ะ
ตรงกลางอีกสองเนี่ยเป็นดาเมียน
อ่า
กับอันเดเอเรล่า
อ่าฮะใช่
รับหน้าที่ดาเมียนประกบเปโดเอเรล่าประกบอาซาชนิดที่ว่าอาซาไปเข้าห้องน้ำก็นั่ง
อ่า ขอโทษ
ก็ยืนขี่ข้างๆ
ขอใช้คำว่า
ประกาศคนหายไหม
ใช้คำว่าสิงจะดีกว่าคุณผู้
เออ
ใช่
ชม
แต่อยากจะเสริมนิดนึงนะว่า
เออสิงเลยอ่ะ
และสองอันต่อมาคือเฟไลนี่ยืนคู่กับป็อกบาดวลกับมา
อ่า
กองเต้แล้ว
อืม
อะไรวะอีกคนหนึ่งมาติช
มาติชอ่า
อีกสองก็คือแรชฟอร์ดกับลินการ์ดป่วนแนวรับสามตัวของเพรสซิ่งมันเลยเล่นดีชิบเป๋งเลยเล่น
อ่า
อืม
ดีมากนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องคุยก่อน
ไม่ใช่
โดยเฉพาะเอเลล่าถึงขนาดที่ว่าเอเดงอาซาเปิดประตูบ้านไปเห็นเอเลล่านั่งอยู่บนที่หน้าบ้าน
ถ้า อ่า <laughs> ชอบอ่ะ
อาซาถามว่ามึงยังจะมาอีกเหรอ
เห็นภาพเลยอ่ะ
คือหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นแท็กติกแบบโบราณนะคือมันทำไมคือประกบอย่างเงี้ย
ก็เอง
แต่ว่าแต่อย่างเงี้ยมันได้
man to man เลย
ไม่
เออ
ผลนะเอาจริงอะทำเป็นเล่นไป
นาติงกำลังจะพูดว่าเล่นเหมือนกับสมัยเซอร์เล็กเซอร์เล็กจัดทีมอย่างเงี้ยคือจะมีกองหน้าคู่เพราะ
อ่า ค่ะ อ่า
ค่ะ
ว่าสมัยก่อนเราจะมีกองหน้ามาร์คฮิลกับ
อืม
ใครอ่ะ
แบร์แมคแคลร์
แม็กแคร์แล้วก็จะมีสองดำอ่าสองผิวอ่ะ
คันโตน่า
ค่ะ
แอนดี้โคเดวายอก
นะก็แอนดี้โคกับดาวายยอร์กอย่างเงี้ย
อืม
คือพอเล่นกองหน้าคู่เนี่ยแมนยูก็จะประทับใจอ่ะ
อืมอืม
อืม
แล้วเมื่อวานเล่นเล่น
อืมอืม
เมื่อวานทุกทุกคนเล่นได้พิเศษทุกคน
ได้ ตามจุดหมายที่เขาตั้งเอาไว้
โอ้
อ่ะโห
คือแบบ
ส่งถึงขั้นแบบวิเศษเลย
ถึงถึงขนาดพี่ปอเนี่ยขึ้น Facebook ว่าเป็นแมตช์ที่แบบดีที่สุดในฤดูกาล
ดีที่สุด
อ่าอ่า
นี้อ่ะ
ใช่เล่นดีจริงๆอันนี้
อ่า
จะไม่มีดีกว่านี้แล้วเหรอคะ
อันนี้เล่นดีที่สุดเลย
ก็คิดดูนะ
<laughs>
ไอ้ไอ้ที่เล่นดีมาที่ผ่านมาสู้นัดนี้ยังไม่ได้เลยบอก
โอ
อ่า
เลย
เด เคอาร์
้
ไม่ได้ออกแรงเซฟอะไรเลย
เดเคอาร์ พูดตรงๆนะคะนู่นนั่งจั่วไพ่เล่นข้างหลังเล่นกับอยู่หรือเปล่า
อืม อยู่หรือเปล่า
ไม่ได้เซฟ
อยู่ก็
โอ้แล้วเอ
ไม่ได้อะไร
ไม่มีไม่มีตรงกรอบเลยเมื่อวานในเชลซี
เลล่าเล่นอย่างนี้อ่ะใคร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 ก็รักเอเลล่า
อ่า
วิ่งไม่มีหยุดแล้วมีบทบาทยิงประตูชัย
อืม
ยิงอ่า ส่งลูกลูกแรกให้
เป็นหนึ่งประตูและหนึ่งแอสซิสต์ที่เอเลล่าทำได้
ค่ะ มี assist
และอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ด้วย
ที่พูดถึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้
ใครคะ
กรรมการ
เออ
นะขอบคุณ ขอบคุณครับผม
<laughs> จริงๆ
จ้า
ลูกแรกอะจริงๆถ้ามองเออแฮนด์บอลนะคะ
แฮนด์บอลครับ แต่กรรมการไม่ทันหรือหรือไม่ให้ก็
อ่าแต่ว่า
ไม่กรรมการก็
ไม่รู้
ไม่รู้
เห็นว่าตามน้ำเพราะว่า
อ่าเขาไม่เป่าอ่ะ
เอเรล่าเขาก็ปัดมือหนีนะ
อ่าอ่า
อืม
นะก็เหมือนว่า
อ่าอ่า
ball to hand
แต่ยุ้ยมองว่า
ผม
จะไม่
คือบอล
มั่นใจว่า
ตั้งใจอะไรอย่าง
บอลที่
แต่
เงี้ยเหรอ
มันปัดอะมันมีผลต่อเกมไงเออ
ลูกนั้นนะ แต่ลูกนั้นนะเสียหายเสียหายถึงกับเสียประตู
อืม
อืม
เพราะว่าเพราะว่าการที่ลูกไปโดนมือเนี่ยมันทำให้ลูกหยุดหยุดแล้วเข้าเท้าพอดี
ค่ะ คือเมื่อวานนี้เชลซีไม่ได้ใช้เชลซีใช้ผู้รักษาประตูมือสองนะคะใช้เบโกนิชเป็นผู้รักษาประตูชาวบอสเนีย
แล้วส่งซะโอ้โห เบโกวิช
เออแล้วก็
แล้วก็
อ๋อกูตัวเจ็บไปทะลึ่งเล่นบาสไง
เนี่ย กลายเป็นว่าไอ้นี่เลยบอกว่าเป็นไปถ่ายโฆษณาของ
เออ
เอ็น บีเอ
ไปเล่นบาสแล้ว
ใช่
เอ
เจ็บ
แล้วแล้วแฟนๆเชลซีก็วิจารณ์ว่าจริงๆถ้าลูกนั้นลูกแรกที่เสียนะคะกูตัวอยู่กูตัวจะเซฟได้
อ เป็นกูตัว
ไม่ได้
เออ
นี่
นี่ไง
ได้หรือเปล่าไม่รู้
ที่บอกไม่ได้อ่ะ
นี่ไง
แต่มั่นใจว่าลูกสองเนี่ยกู
นี่
อ่า
ตัวเหอะกูตัวว่ากูตัวเหอะโดนเหมือนกัน
ไม่ได้ ไม่ได้โดน
เออ
และและที่สำคัญเนี่ยนะณติงมองว่ามันมันเป็นลางสังหรณ์
โดนเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าไอ้แบ็กซ้ายอลองโซ่เนี่ย
อ่า
เจ็บอีก
ไอ้ตัวเนี้ยมันวอร์ม
ใช่
แล้วดันเจ็บทั้งๆที่ฟอร์มกำลัง
อืม
แล้วตัวนี้เล่นดีเล่นดี
มาแรงมากตัวเนี้ย
แล้วที่พีคคือไปเจ็บจนวินาทีสุดท้ายด้วยนะคะมาเจ็บ
มาก
เออ
แบบวินาทีสุดท้ายคือมันทำให้คอนเต้เองเนี่ยปรับเปลี่ยนแผนอะไรไม่ทันสุดท้ายต้องใช้เซซ่าอัสปิลิกวยต้าลงเล่น
ไม่ทัน
ซึ่งเซซ่าอัสปิลิกวยต้าปีปีนี้เขาเล่นดีแต่เขา
แทน อ่า
ค่ะ
เล่นเป็นเซนเตอร์ไงตัว
ใช่
อืม
ถูกใช่
หลังพอมาเล่นวิงแบ็กปุ๊บทีนี้ปวดเลย
ก็เลยดันเคิร์สซูมาไปเล่นเซนเตอร์
เออ
อ่าทีนี้ทีนี้ก็เลยกลายว่าหลังหลังสามตัวเนี้ยอืดทุกตัว
แทนอัสปิลิกวยต้าอ่า
อืม
อืม
ก็เลยก็เลย
แต่หลังเกม
หลังสามคนนี้ก็ได้ได้ได้ไปเที่ยวยุโรป
แล้ว จาก จาก
โดยทัวร์ของแรชฟอร์ด
เออ
นะพาทัวร์
แล้วคือจากผลอันเนี้ยทำให้คอนเต้นี่ออกมาพูดเลยนะว่า
ไม่ หลังเกม คอนเต้บอกว่า
ห้าสิบห้าสิบแล้วแชมป์อ่ะ
ไม่คอนเต้ออกมาพูดเลยนะเออผมขอโทษทุกคน
อืม
โอ้โหทำเสียง
ความแพ้ครั้งนี้
เออช่วยถอดวิกเฟลไลนี่ออกด้วยค่ะก่อน
ความพ่ายแพ้ครั้งนี้มันเป็นความผิดของผม
เอ
อ
เองที่ไม่กระตุ้น่
อ
า
ลูกทีม
อ่า
อืม
มาแล้ว
ผมขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
คอนเต้เนี่ย
อืม
จ้ะ
พยายามปรับหมากกันนะถ้าถ้าถ้าดูกันดีๆส่งวิลเลียนก็แล้วส่งส่งเชฟฟาเบรกาสก่อนส่งวิลเลีย
อืม
อ่า
นมาอีกแล้วส่งคนสุดท้ายคือใครว่าชื่อยังจำไม่ค่อยได้เลย
ค่ะ
ลืมอ่ะ
เนธานเอ็นเคอาเค
แต่ตอนนั้นน่ะตะโกนตะโกนแทบไม่ทันคือขอโทษนะมัสไอ้บัสวายี่นั่งอยู่ตรงนั้นทำไมไม่เรียกมันลง
เอ๊ะใช่ป่าวะ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่ใช้มัส
ก็งงทำไม
เออ
วายี่
ทำไมไม่ใช้มาแล้วอย่างนี้
ไม่ไม่เขาจะเอาดันดันกลางมาสู้กับแมนยูซึ่งวันนั้นเล่นดีไง
คือเปลี่ยนแล้วนะจากสี่สาม
อืม
อ่า
สี่เป็นสามสี่อ่ะสี่สองสามสี่อะไรวะสี่สามสองหนึ่งอะไรเนี่ย
อ่า
ก็สังเกตดิ
ปรับแล้วเรียบร้อยก็ยังไม่ได้อีก
แมนยูเวลาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนโอเคนะเพราะว่าแรชฟอร์ดหมดแรงก็เปลี่ยน
เออ ค่ะ
น้องสลาตันมาเก็บบอลแล้ว
สลาตันมา
อืม
เหลือเวลาน้อย
พักบอล ขณะเดียวกันก็ยังจะเอาคาลิกเอาใครต่อใครมามา
อืม อืม
เอาคาริกมาทำไมเพราะเขาส่งฟาเบกัสลงไปและ
แพ็คแดนกลาง
อ่า
ใช่
เอาคาริกยืนห่างเพิ่มกลางอัดเข้าไปอีกโอ้
คือเอากลาง
อืม
โห
สู้กัน
อืม
แล้ววันนั้นเนี่ยถ้า
อ่า
แมตช์นั้นนะโค้ชก็สู้กันด้วยมันดี
ถ้าจะดูนะโค้ชก็ก็สู้กันด้วย
เออ
ใช
ด้วย
มัน
ได้เกิน่ได้
ปรัชญา
สมอง
เกิน
ของโค้ช
อืม
นักเตะ นะไบยี่เจอกับเจ้าคอสตา
อ่า
ก็เล่นกันด้วยแท็กติกของความตุกติก
เออ
โลโฮด้วย
เรียกว่าฟอร์มแมนยูนี่มาทัน
ไบยี่ได้แข็งแกร่ง
อ่า
เวลา
แล้วก็มีลูกเล่นลูกล่อลูกชน
โลโฮได้ โลโฮก็มีลูกตุกติกลูกล็อกลูก
ค่ะ
อืม
ชน
มีหัวเราะแอนแน่เองนะมึงอะไร
ก็
อ่าอ่า
ครั้ง
อย่างเงี้ย
อ่า
สิ่งเดียวที่ทำให้คอนเต้พลาดก็คือหมากไอ้นั่นแหละมาก็ลองโซ่แหละครับแล้ว
อืม
อืม
เขาต้องเปลี่ยนตัวแล้วทีเนี้ย
ใช่
มันเล่นรัวเลยระบบพัง
ค่ะ
อืม
ก็การชัยชนะนั้นนี้ส่งผลให้แมนยูยังคงไล่ล่าอันดับที่สี่อย่างไม่ลดละ
มาสรุป
อืม
รวมไปถึง
คะแนน
โอกาสในการในการ ลุ้นแชมป์ของพรีเมียร์ลีก
เมื่อวานนี้เนี่ยเราเห็น status
เปิดกว้างมากขึ้น
ไม่ใช่แค่แฟนแมนยูที่สรรเสริญเท่านั้นนะคะ
แฟนน้องไก่ด้วย
แฟนท็อตแนมฮอสเปอร์เองก็สรรเสริญเพราะว่าสเปอร์ฟอร์มแรงมากชนะมาเจ็ดเกมติดแล้ว
อ่า
อาร์เซนอลอาร์เซนอล
อืมส่วนอาร์เซนอลคืนนี้เดี๋ยวเจอมิดเดิลสโบรเพราะเราอัดกันวันจันทร์นะคะอาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดค่ะนะ
ไม่อาร์เซนอลก็สรรเสริญ
อาร์เซนอลเนี่ยจะเกี่ยวอะไรกับเขาไม่
ฮะ
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไร
คือทุกคน
ไม่ไม่ถึงแล้ว
กับเขาแล้ว
ไม่ใช่ไอ้พวกที่ตามตามมาอยู่แถวหน้าเนี่ยสรรเสริญหมดสรรเสริญแมนยูหมดเพราะว่า
อืม
อ่า
เชลซีมันเอาก็ยังมีโอกาสเนาะ
เจ็ดสิบห้ามีเจ็ด
คะแนน
อ่า
สิบห้าคะแนน
ตอนนี้เชลซีอันดับหนึ่ง
เชลซีอันดับ
ใช่มีเจ็ดสิบห้า
แต่ห่างสี่
หนึ่ง
คะแนนใช่
แต้ม
อ่า
อันดับสองได้แก่สเปอร์
สเปอร์เจ็ด
ค่ะ
ห่างสี่แต้ม
สิบเอ็ดคะแนนใช่
ใช่
อันดับสามได้แก่
ลิเวอร์พูลค่ะ
เดี๋ยวให้แตงพูดให้แตงพูด
เสียงดังเสียงดัง เสียงดังเลย
แต่
มีอยู่
อะไร
ว่า
หกสิบหกคะแนน
อันดับสี่
อันเนี้ย น่าเสียดาย
อันดับสี่แมนซิตี้หกสิบสี่
อันดับห้า
อันดับห้าแมนยูไง
แมนยู
ก็มาดูอันดับอย่างนี้ดีกว่านะลิเวอร์พูลห่างจากแมนยูเท่าไหร่
สามแต้มหก
หก
หก
แต้ม
คะแนนแข่งมากกว่าเท่าไหร่
แต้ม
สอง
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 นัด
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 อ่าอันนี้ก็มีลุ้น
อ่า
เออ เป็นไปได้
อ่า
แต่ประเด็นคืออย่างนี้ประเด็น
ขณะที่ แมนยูห่างแมนซิตี้เท่าไหร่แล้วถามกัน
พอ พอ
ฮะ
แมนยูห่างกับแมนซิตี้สี่
แมนยูกับแมนซิตี้สี่แต้ม
อ่าฮะแข่งน้อยกว่าเท่าไหร่
แต้ม แข่งน้อยกว่า
หนึ่งนัด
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 แล้วต้องไปตัดกันเองอ่
แล้วต้อง ต้องเจอกันเองด้วย
อ๋อ
า
คำถามก็คือว่าหลังจากนี้แมนยูจะฟอร์มแบบนี้อีกหรือเปล่า
แต่เอาเอาจริงๆนะ
คือ
อยากอยากให้สเปอร์ได้แชมป์อะ
อ้าวเฮ้ยไม่อย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยไม่ไม่รู้อ่ะ
อ่า
ฟอร์มยัง
คือแบบ
แกเป็น
เป็นอย่างนี้
เออ
แฟนแฮร์รี่เคนเหรอ
แมนยูเนี่ยฟอร์มแบบนี้ไม่กลัวใครหรอกแต่กลัวทีมเล็กเพราะมันจะอุดเหมือนกัน
เออ
คือชนะนัดนี้ยูว่ามันเป็นมันเป็นการประสบความสำเร็จหลายอย่าง
อืม เรียกความมั่นใจด้วยนะ
คือหนึ่งแน่นอนมูรินโญ่ก็ได้แก้แค้นอย่างนี้อยากแก้แค้นเพราะว่า
เออ
ในสองครั้งก่อนหน้าที่เจอที่เจอกับเช
ไม่เคยแพ้ไม่เคยชนะเลย
อืมใช
ลซีก็คือ่แพ้ สี่ศูนย์ แล้วก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์ สวัสดีค่ะมีตังแพ้ในฟุตบอ
อ่ะ
<laughs> มาทำไม
ลถ้วยนะคะ
ไอ้นี่
อ่ะอ่ะ
แล้วก็น้องมีตัง
ใครอ่ะ แมนยูเหรอแมนยูเหรอ
แมนยู
น้องมีตัง
มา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 สรุปกันดีกว่า
อ่ะ
เอ๊ะ
อ่าตอนนี้จะคุยเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อ
เดี๋ยวกันสิอ่าสรุปตอนนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าแมนยูอีก
คือจะบอกง่ายๆอย่าว่าอย่าประมาทแมนยูนะจ๊ะที่นาติงจะสื่อสารก็แค่นั้นแหละคุณผู้ชมจ่
กี่นัดที่เหลือ ไม่ใช
อืม
แมนยูเหลือเจอใครบ้าง
ริงๆแล้วอ่ะ
แมนยูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
อ๋อ สั่งสั่ง
แมนยูเนี่ยมีโปรแกรมไปเยือนสเปอร์
อ่า
ใช่เดี๋ยวจะต้องไป
ในในในนัดที่หนัก
อเดเลดอเดเลด
เอ่อยูโรป้าก่อน
อ่ะโอเคเดี๋ยวเอาเอานัดที่กำลังจะถึงละกันจะเจออันเดอร์เลชนะคะซึ่งชัยชนะที่เหนือต่อเชลซีเนี่ยทำให้แมนยูมีประโยชน์อย่างมากเพราะแน่นอนว่าเก็บความสดของสลาตันและเฮริกมาคิทยาเนี่ยเอาไว้ลงเล่นช่วยทีมได้อีกด้วย
วันศุกร์ มีความมั่นใจ เออ แล้วก็วันอาทิตย์
อืม
จะไปเยือนเบอร์ลี่นะคะ
อ่า
เฮ้ยเบอร์ลี่ใครชั่วหน่อย
เบอร์ลี่ในบ้านเก่ง
ลิเวอร์พูล
อ่า
ประมาทไม่ได้
อ่ะลิเวอร์พูลอ่ะ
ลิเวอร์พูลเราจะไปเยือนอะไร
ลิเวอร์พูลอะค่ะ
เราเล่นในบ้านหรือเปล่า
เราจะต้องเจอกับถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นคริสตัลพาเลซค่ะอ่า
พาเลท ใช่เล่นในบ้านเจอพาเลทวัน
โหกำลังมาดี
ใช
อาทิตย์
่
พาเลทเพิ่งเสมอมาเสมอกับเลสเตอร์
อ่าเจอคริสตัลพาเลซแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยบุกไปเยือนวัตฟอร์ด
วัดไปเยือนวัตฟอร์ด
น้องแตนอารวาส
โอ้ยเอางี้กันแล้วกันเอา
โอเค
week ต่อ week
อ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถามฝั่งแมนยูก่อนค่ะสองเกมที่เจอกับอันเดอร์เลชแล้วก็เบิร์นลี่มองยังไงบ้างผล
อันเดอร์เลชเนี่ยนะติงว่าชนะเพราะว่าขนาดที่ไปเยือนที่อันเดอร์เลชนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปที่เบลเยียมนะ
อืม
อืม
แมนยูก็ไล่ถลุงถล่มนะครึ่งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปสรุปสรุปสกอร์มาเท่าไหร่ดีกว่า
เสมอ
หนึ่ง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 ให้
เสมอหนึ่งหนึ่งอ่า
เออ
ครึ่งแรกไงถล่ม
โอเค
เสมอมา
เขา
โอเค
เสมอมาแต่ว่าได้ away goal นี่ใช่ไหมเก็บ
พอครึ่งหลังก็ให้เขาได้เล่นบ้าง
away goal ได้
ขณะที่เดี๋ยวเหนื่อยคันหัวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขณะที่ทางด้านของ
อ่า
แมนยูพอเล่นในบ้านเนี่ยนะติงว่าโอกาสจะเข้ารอบยูโรป้าสูงมาก
ค่ะ
มีนะเออ
อ่ามีมีอยู่แล้วก็ยังเปิดกว้างอยู่เต็งหนึ่งอ่า
นะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพอไปเจอกับ วันอาทิตย์เจอใคร
วันที่เจอเบิร์นลี่ค่ะ
เบอร์รี่ไงออกไปเยือน
เบอร์ลี่ ตอนนี้ความมั่นใจกำลังมา
ค่ะ
กองหน้าตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีลูนุ่งลูนี่อะไรช่างหัวมัน
อืม
อืม
สมองมันด้วย
เออเราก็ยังมีแรดฟงแรดฟอร์ดนะไอ้มาเซลมันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้แต่ก็ยังไม่เป็นไรตัวอื่นก็ยังพอมีนะ
สงสารเนาะอืม ค่ะ อืม อ่า
อืม
แมนยูน่าจะเก็บชัยชนะได้
โอเค
จ้ะ
ได้ทั้งสองนัดเนาะ
อืม
ถูกต้องครับ
ส่วนลิเวอร์พูลกลางสัปดาห์เราตัดผ่านไปแล้วไม่เหลืออะไรให้แข่งแล้วนะคะเรามีนัดเดียวเรา
เราเออเราแข่งแต่ลีกอย่างเดียว
เอาเอา
เออ
เจอ
เรียกว่าภูไม่ส่งแข่งว่างั้นเถอะ
ไม่ไม่ไม่เออเราเน้นลีกเน้นลีกเน้นลีก
เอาไม่เราฝากสิทธิ์เล่นปีหน้า พอเถอะแตงเราพูดถึงความจริงเรากันเออเปิดบ้านรับการมาเยือนคริสตัลพาเลสนะคะ
เออเหรอ เออ
อืมก็ดีใจรู้สึกว่ามามามาดูซาโก้แค่ยืมตัวไปถูกปะเพราะฉะนั้นก็ลงเล่นไม่ได้ค่ะ
วันอาทิตย์ เออก็ลงไม่ได้ ว้าย
เออไม่เห็นเป็นไรเลย
แต่ว่าก็ต้องเจอกับคริสเตียนเบนเทเก
เบนเทเก้ศิษย์เก่า
เออเบนเตเก
ใช่ค่ะ
ลิเวอร์พูล
้ใช
ใช่
เอง
่
ใช่
โอ้โห เลือดกระเด็นถึงหู
ก็ถ้าถามยุ้ยนะคะคริสตัลพาเลซจริงๆก็สถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนตัวก็ยังจริงอยากให้ชนะเอาเสมอแล้วกัน
อืม
เสมอแล้วกัน
อุ้ย
พี่
ไม่เสมอหรอก
ให้ให้เสมออีกเหรอ
เสมอแล้วกัน
เสมอเดี๋ยวแมนยูไล่ทันนะ
เออเสมอแล้วกัน
เออ
เอาชนะไปก่อนเถอะ
จริงๆรอ
แต่ก็คิดว่าน่าจะเฉือนแหละ
หรือไม่ก็เฉือน
เออ
แต่ผมว่าลิเวอร์พูลชนะ
อะเสมอหรือเฉือน
เออ
นี่ชนะสักกี่ลูก
เออ
สองสองหนึ่ง
นติงว่าชนะลิเวอร์พูลยิงเยอะ
อ่า
เฉือนแหละเฉือน
ยิงเยอะเสียเยอะ
คือไม่รู้อะไรนะเวลาแบบฟันธงอะไรเนี่ยมักจะตรงข้ามก็เลยมั่นใจว่าลิเวอร์พูลชนะ
ยูว่าเฉือน ขอบใจมากเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนางมา
ไม่
เพราะว่า
นางนาง
แต่นติง
สัปดาห์
ประสบการณ์
มั่นใจ
ร้ายอ่ะ
ที่แล้ว
เออ
สัปดาห์ที่แล้วผมบอกว่าแมนยูจะแพ้จะไม่ชนะเนี่ยก็ชนะฉะนั้นแล้วผมบอกเลย
อืมอืม
อ่า
ลิเวอร์พูลชนะ
ทำไมเป็น
เออ
สองหนึ่ง
คนร้ายอย่างนี้อะคะพี่ปอ
มีตังว่าไงลูกอ๋อมีตังบอกว่ามีตังไม่สนใจกันอะไรทั้งนั้นแล้วค่ะมีตังเบื่อ
มีตังค์บอกว่าเหนื่อย เออ
มีทาง
ค่ะเถียงกันอยู่นั่นแหละ
กับสายไฟไม่มีตังค์
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
คะ
มันจะหมดเวลาอยู่แล้ว
อ่ะ
ฟันธงครั้งสุดท้ายดีกว่านะติงก็มั่นใจนะครับว่าแมนยูจะชนะแอนเดอร์เลช
ยังจะฟันอีกเหรอ
อ่า
อ่ะ
และก็จะชนะ
เบอร์รี่
เบิร์นลี่
ส่วนยุ้ยอะคะขอเสมอแล้วกันค่ะเออ
เฮ้ยอย่าถล่มตัว
เราเราก็หวังว่าจะตรงข้ามเหมือนกันค่ะเราหวังว่าจะชนะ
ไอ้ไอ้แตงอ่ะ
โอเค ตางอะลูก
ชนะดิก็ต้องชนะอยู่แล้วอ่ะเจอคริสตัลพา
เออ อ่า
แพ้หมดครับแมนยู
เลซ
ไว้
อะแพ้หมดเลยตกรอบไปเลย
เออเดี๋ยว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 
<laughs> ไม่ไม่ไม่นางจะ
ตกไปเลย
ตรงข้ามไงเอ
จิ้มมาตรงข้ามไงเอ
แพ้แพ้
อ
อ
หมด ตกตกไปเลยไป
ร้ายกาจที่สุดร้ายกาจที่สุด
ไป
เอายังไงก็แล้วแต่เอ้ยอย่างนี้ก็
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วตัน
แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่
อย่างไรก็แล้วแต่
ค่
ความจริงวันนี้
หมดเวลาแล
ะ
เราก็อ้ยากจะพูดเรื่องอื่นๆนะเอาไว้พูดสัปดาห์
ว
อืม
หน้าก็แล้วกัน
ใช่นี่เตรียมมาเยอะมากประมาณสิบเรื่องได้ที่จะพูดแต่ว่า
นะ ใช่
โอ้ยแตง
เวลาไม่
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
มันเพิ่งกินข้าวเสร็จ
อ่ะจะหมดเวลาแล้ว
เอาเวลาไหนไปเตรียม
อย่าลืมนะครับติดตามเส้นทางในการติดต่อในการชมของพวกเราเนี่ย
เออ
ใช่ค่ะ
นอกจากทางช่อง
อืม
YouTube แล้ว
ค่ะ
เรายังมีอ่า
YouTube อะไร เอ็ม จี อาร์ Sport M เอ็ม จี อาร์ Online
อ่า เอ็ม จี อาร์ Online
อ่าแล้วก็มี
อืม
YouTube Facebook ของเรา
Facebook ของเราผงผีสีเดียวกัน
นะครับหงผีสีเดียวกันเข้าไปเลยนะหงผีสีเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะมา on air ที่ News One นะ
News One ไง
คะ
News One
ค่ะ
เออ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยยังมีการติดต่อกับช่องทีวีบูรพาช่องอ่า
ฮอตมากอะรายการเนี้ย
อ่าเยอะแยะ
เออ
นี่ขนาดทีวีตรังนะตรังทีวียังจะมาเอาไปเลยนะ
ใช่หรอ
เออสมบูรณ์อุทัยเวียงกุลนะ
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะรู้สึกดีใจ
อ่า ช่องทีวีเมืองตรังเนี่ย
ค่ะ
อ่า
จะไปออกนะ
แต่ว่าอยากได้สปอนเซอร์ก็ยังว่างๆอยู่
ใช่อะจริงๆตรงนี้โล่งมานานแล้วนะคะแต่แปะเอาไว้แล้วก็ยินดี
อ่า น้องสมบูรณ์จะเอาออกก็ไม่ยอมจ่ายค่าสปอนเซอร์เราว่า
อ่าตังมาเดี๋ยวป้ายแปะโอ
อ่าหมดเวลาลงแล้ว
ค่ะ
เค
ติดตามเราทั้งสี่คนได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค
ครับ หงผี
ะ
่ะ
สี
สีเดียว
สีเดียว
เดียวกั
กั น
น
กัน